เรื่องอะไรนะ
ไม่ถามเรื่องเพื่อนอ้ำเออเป็นไงดึงสติเพื่อนยังไงตอนงานปีใหม่คุณแป้ง ที่แบบว่าจะต้องแบบเธอได้นะเธอได้แต่เขาเหมือนว่าเขาโวยวายเขาไม่ได้แต่เธอต้องตั้งสติว่าเธอได้แปดแสน
เขาตื่นเต้นมาก ก็คือ
อ่า
ก็คือจะมีอ้ำนี่แหละที่แบบจะชวนชวนกันไปดูของรางวัล
อา
ทุกคนก็อยากได้ทอง
<chuckles>
ใครๆก็อยากได้ทองเหมือนกันนะคะ
อา
แต่ว่าแม่แอฟ
ดวงเขามาแรงกว่า
ใช่ ทั้งทองทั้ง
ตอน ตอน ตอนที่เราไปดูของกันนี่
ค่ะ
ได้มีการพูดอะไรกันแบบว่าวงในไหมคะว่า
กระซิบมะ
ไม่มีวงในพูดกันดังเลยค่ะ
เออ พูดดัง ๆ เลย
จองเอาเหมือนจองว่าจะได้จองอะไร
พูดกันดังเลยว่า อยากได้อยากได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็สนุกต้องขอบคุณพี่แป้งพี่เอด้วยค่ะ
เออ
ที่มาทำกิจกรรมมันเหมือนแบบ พอเพื่อนๆรู้ว่าวันนี้จะมีงานงานปีใหม่ที่บ้านพี่แป้งเนี่ย ทุกคนก็จะรอถามเลยว่าได้อะไรได้อะไรก็เลยบอกยังไม่ได้จั
เออ
<chuckles>
บจ้ะ
อ่า
อา ทุกครั้งที่มีการลุ้นแบบนี้เกิดขึ้น ก็จะเต็มที่มาก ๆ เหมือนกัน
ก็หวังว่าพี่แป้งจะมีทุกปีนะคะ
เพราะเขาบอกปีนี้รางวัลใหญ่กว่าทุกปี
ก็ก็รางวัลใหญ่สุดก็เป็นทองคำไงค่ะสามสิบบาทประมาณล้านหนึ่ง
เออและ ในส่วนของพี่นุ่นได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้าน
เงินสดหนึ่งแสนบาท
เออ
โอ้ ซึ่งตัดภาพมาผู้จัดการได้
พี่ส้มจุกได้นาฬิกาโรเล็กซ์
โอ
เออ
้
หนักกว่าเรา
<chuckles>
ได้ค่ะ ต้องขอบคุณนะคะ ทางเจ้าภาพพี่แป้งค่ะ
เออ แล้วได้ดูพี่อ้ำไหมพี่อ้ำบอกว่าเดี๋ยวปีนี้ให้พี่แป้งเตรียมเก้าอี้ไว้หนึ่งตัวเลยเขาจะพาคนไปนั่งข้างๆเหมือนที่พี่แอฟมี
เพื่อนบอกอยู่เหมือนกันว่าอาจจะมีสอง
โอ้เขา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 ยังเขาแจ้งเขาแจ้งเรายังไงบ้าง
พูดเล่นพูดเล่น ไม่เราก็คุยเล่นกันตั้งแต่ในในวันงานแล้วแหละว่าว่าเดี๋ยวปีหน้าอ้ำต้องเอามาบ้าง ให้เตรียมเก้าอี้ให้อ้ำด้วย
เออ
ก็สนุกดีค่ะ ได้เจอเพื่อนๆเหมือนแต่ละคนก็ไม่ได้เจอกันนานเนี้ยค่ะ
เออ
แล้วก็มันเป็นงานปาร์ตี้ที่หลายคนแบบว่าจับตาความสวยความสนุกอะไรอย่างเงี้ยพี่นุ่น
ใช่
รู้สึกเออปีหน้าเราจะต้องยังไงไหม
ไม่จริงๆเพื่อนๆทุกคนน่ะ ก็จะทำก็คือก็เตรียมความสนุก
ปกติ
แล้วก็เตรียมใจมาจับฉลาก
ค่ะ
เพราะว่าอาหารก็อร่อยอยู่แล้ว แต่คือประเด็นคือได้ทุกคนได้มาเจอกันมาจอยกันมาคุยกันนู่นนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ยหลังจากที่ไม่ได้เจอกัน
อืม
ซึ่งหลายคนมองว่ากี่ปีกี่ปีผ่านไปรูปที่ถ่ายรวมกันหน้าไม่เห็นใครเปลี่ยนเลย
มา เออ
ก็เพื่อนๆสวยกันหมดเลยอะค่ะ
เราก็สวย
เออ
เออ
ก็ทุกคนก็ดูแลตัวเอง
ภาพนี้จะถูกมีการเอามา เอามาทำใหม่ตลอดในทุก ๆ ปีอะพี่นุ่น เรื่องเรียงอายุกันบ้างอะไรกันบ้างอะไรอย่างงี้
เรื่องเรียงเรื่องเรียงอายุเรื่องรูปอะเพราะมันก็จะยืนใน position เดิมกันทุกคนแล้วหน้ามันก็บล็อกเดิมหมดเลย
เราอย่าพูดเรื่องอายุกันเลย
โอ้โอ้กำลังกำลังจะถามพี่นุ่น
ไม่ได้ว่ามีอายุ
แต่หมายถึงว่าไม่เปลี่ยนไง
ว่าโอเคไหมคะที่มีคอนเทนต์การเรียงอายุเกิด
อ๋อโอเค โอ
แต่
ขึ้น
เคโอเค
ว่าหน้ามันอายุเปลี่ยนแต่ว่าหน้ายังเหมือนเดิมทุกคน
อืม
อ่ะก็ขอบคุณค่ะ
เออ
อ่ะก็ถือยังพอได้อยู่นะคะ
ค่ะ
เออแล้วพี่นุ่นถามเรื่องเรื่องรีสอร์ทเราเห็นก่อนหน้านี้มัน
โอเค
ที่พัก
มีปัญหานู่นนี่นั่นว่ามีคนไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีทำเพจปลอมค่ะที่พักพอโตซาโลเกาะล้านนะคะ
อืม
ก็พอหลังจากที่เคยเคยลงไปแล้ว ก็ยังมีปลอมก็ยังปลอมอยู่ แล้วก็ไปหลอกเงินลูกค้าให้โอน
ค่ะ
แล้วลูกค้าก็ส่งแชทมาว่าเออเขาให้โอนมาแต่ไม่ได้เป็นชื่อบริษัทอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเออนุ่นเป็นหุ้นส่วนอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบ ก็ไม่เชื่ออะไรเงี้ยค่ะ ก็หลายคนที่อาจจะหลงกลไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากจะให้ตรวจสอบให้ดีคือไม่ใช่แค่พอตสโลนะคะที่อื่นๆด้วยหลายๆที่ทุกคนโดนกันหมด
ขอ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 อนุญาตถามว่ามูลค่าความเสียหายของแต่ละคนอะเยอะไหมครับพี่นุ่น
คืออืมตอบนุ่นตอบไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกคนเขาโดนกันหมดเลยอะแล้วก็แบบ เพจปลอมก็ซื้อ ad อะไรเงี้ย
อ่า
ค่ะ
คนก็ก็ติดตามเขาเยอะ
อ้าวจริงแสดงว่ามันมีมาเรื่อย
ใช่แล้วก็คือแบบจะมีลงโพสต์ตามของ Official เราอะไรเงี้ยค่ะ
ๆอืม
ก็อาจจะต้องแบบ ให้ตรวจให้ดูถี่ถ้วนนิดนึงค่ะในทุกๆคนเลย
จริงๆเราเราเราพยายามที่จะตามหาตัวเขาบ้างไหมครับพี่นุ่น
อืมมันก็แอบเสียเวลาแต่ว่าเอ่อทุกคนก็ช่วยกัน report ไปแล้วตอนนี้ก็เพิ่งจะหายไปได้สองสามวันเนี้ยค่ะ
สองทุ่มหายไปสองสามวัน
ว่า
ใช่ๆๆก็ก็จะมีก็จะมีคุยกันตลอดแต่ว่า
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะหายไป
อ่า
ก็ ก็คือข้อเสียก็ก็คือหนึ่งลูกค้าเราด้วยแหละแต่แต่ประเด็นคือบางทีลูกค้าที่เขาโอนเงินไปแล้วหลงเชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็น่าสงสารอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจริงๆถ้าต้องพิสูจน์จริงๆว่าเป็นของเราของจริงมันต้องแบบไหน
ก็ฝากระวัง เอ่อมีขึ้นชื่อ <chuckles> มีขึ้นชื่อแล้วก็มีเอ่อบัญชีบัญชีบริษัทเลยค่ะจะเขียนอยู่ข้างหน้าค่ะหรือก็กดตามจากในไอจีนุ่นก็ได้เพราะว่ามันก็จะเป็นอันที่ของจริงอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้คือสร้างห้องเพิ่มยัง
อ่า
ไม่เราเป็นแบบโครงการเล็ก
อ่า แต่ feedback ก็น่ารักดีใช่ไหมครับพี่โน
ๆดีค่ะดีดีต้องขอบคุณค่ะ
โอเค
เราเรียบร้อย
ยังไม่มี plan ใช่ไหมพี่ยังไม่มี plan เพิ่มใช่ไหม
ยังยังค่ะ
มันขยายได้มาจริงๆแล้วตามความคิดหรือว่ามาเอาแบบ
ตรงนั้นไม่ได้อยู่แล้วค่ะก็คือเป็นที่เล็กๆเป็น
หรือตะมุตะมีแค่นั้นพอ
ใช่ๆ
แต่ซีซั่นไม่มีที่นั่งแล้วนะ
ไม่มีไม่มี
ขอบคุณครับ
<chuckles> สามห้องค่ะ
โอเค
โอเค
ได้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะไม่เจอกันนานขอบคุณนะคะค่ะ